รักเขามากอ่ะมาก มากพอแต่เงินเราไม่พอให้เขามากกว่าค่ะ ยินดีและยอมรับกับการจากไปของเขาค่ะตอนนี้มีสติขึ้นเริ่มมีความสุขกับการอยู่ คนเดียวแล้วค่ะครับผมเห็นไหมพอเรามีสติเราจะมองเห็นเลยว่าเขามีคุณค่าให้เราอยู่ต่อกับเขาหรือไม่ เขาเหมาะสมที่จะเดินหน้าไปต่อกับเราหรือไม่เขาได้รักเราจริงๆหรือไม่ถ้าเรามีสติแล้วเราจะมองเห็นมันเราจะมองเห็นมันว่าข้อเสียเขามันเยอะกว่าข้อดีนะแล้วอยู่ไปต่อเนี่ยเขาจะฉุดรั้งเราไว้เขาจะฉุดดึงเราไว้เขามีจะนำพาปัญหาให้เรานะมันจะไม่มีความสุขนะมันจะมีแต่ความทุกข์นะเราก็จะรู้ทันทีว่าควรที่จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ อย่างที่ผมบอกครับชีวิตเรามันสั้นนะมันสั้นเกินกว่าที่จะมาฝืนตัวเองทุกข์ใจกับอะไรนานๆอย่าฝืนเลยครับถ้าวันนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ชีวิตไม่มีความสุขให้เดินหน้าต่อไปครับอย่าใช้ชีวิตด้วยความกลัวอย่ากลัวว่าเฮ้ยเขาจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่ากลัวว่าเขาจะมองเราไม่ดีหรือว่ากลัวแต่วันนี้ให้กล้าตัดสินใจครับ ให้กล้าตัดสินใจ